11เลยนะ
มาแล้ว
โอ้ย จดเบอร์ผมหน่อยจดเบอร์ผมหน่อย
ว่าแต่โทรศัพท์แกนะ
M M M
อ๋อ
M M and F ไหม อะไรเบอร์อะไรสิ
เดี๋ยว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 
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตาย
M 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 แล้วยังไงวะนะ อยู่ในมือแล้วเนี่ย
M แล้วก็ M แล้วก็หยิบใช้เลยเนาะ
เบอร์พี่ทามได้นะเดี๋ยวพี่ทามเบอร์ให้ก่อนนะเบอร์อ้ายเบอร์อย่างวะจะข่าวนะ
ไปดูที่แต้งแค่เด้อ
ตั้งค่า
ทำอะไรหมดไป30 นาทีแล้ว
ตั้งค่า เบอร์ไอ้69015
เท่านี้เหรอ
ครับ69015โทรเข้ามา message ก็ได้ message ชื่อมาไป message ชื่อมา
ผมไม่เก็บซื้อไปแล้วนิกกี้เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วมิกกี้
โอเคโอเค
มิกกี้นักเก็ตโอเคโอ้ยคิวมาแล้วโอเคครับ
โอเค
เบอร์ใครก่อ
เอาอัน ไอบีแอร์ message มาแม่บีแอร์ อ้าวเงียบ
เอา
อ๋อ
เอา
เออ
เบอร์ผม54211 54211 54211 54211 54211โอ้ยแกถามเบอร์กันนี่ก็หมดไปแล้วครึ่งชั่วโมง
เราต้องไปอะไรไป รถใครวะเนี่ย
อ้าว
แต่เดี๋ยวมา ต้องไป น้ำหน่อย
ช็อปยากหมดดิ
เออน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ไปแมคโครป่ะ
เออไปแมคโครไปแมคโคร อยู่ที่ไหนนะ เอาน้ำดิ
มาตามมาตามมาตามมา
โอเคโอเคโอเค
ใครวะจอหน้าต่อตา
เออใครวะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใครวะ ตอน
ใครวะเนี่ย โอ้โหเจ้าหน้าที่ยืนกันเต็มมันก็ไปแบบไม่โอ้โหไม่จอดเลย
ยืนกันลุ่มล่ำเลยเนี่ย
โอ้แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ตามด้วยนะ
ไอ้นั่นมันก็
เออโอ้จ้าเลยเรื่องร้อน
โอ้ย
I'm so sorry.
เพื่อนเพื่อนเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหลังเพื่อน
โอเค I'm so sorry แต่อะ
ไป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  ไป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  มันมานั่งเหงาอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ยใครตัวตำรวจมาจับหัวมึง
เฮ้ยเราจะทำอะไรกันดีเพื่อนเพื่อน
จะไปฆ่าหมูอ่ะไอ้ฆ่าวัว
อ๋อ อ๋อไปฆ่าวัวเหรอ
ข้าวบัว
ฆ่างัวฆ่างัว
โอ้โหเรียบร้อยอย่างแพง
พี่แรกเนี้ยเหรอ
900อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เรารีบแล้ว
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
เราต้องซื้ออาหารและน้ำก่อนไหมแล้วก็ไปหรือยังไง
ซื้อ เออเออเออ
อ่าใช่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 ซื้ออาหารและน้ำไปดีกว่า
ไหน ไหน
เอ๊ะใกล้ๆนี่จำได้ตะกี้เห็น
เซเว่นไงเซเว่นเนี่ยเซเว่นข้างๆอ่ะ
เซเว่นเหรอเซเว่นครับเซเว่น
เออ ดับเครื่อง
โอ้ยตำรวจมาจับเด้อจอดไว้เป็นที่เป็นทางน่ะ
ซื้อ
เราซื้ออะไรดีวะเนี่ย มีพายไก่
อุ้ยแพง
โอ้
โอ้
แพง
โห
โห ไปไก่ราคาแสบดากจังวะ
สงสัยต้องซื้อ
โอ้โหแพง
ผมว่า
นี่ไหมซื้อพายไก่หนึ่งอันแล้วก็น้ำแดงสองอันไหม
เรา ซื้อผมว่าซื้อไผ่ไก่กับน้ำเปล่าอ่ะอย่าล้านก่อน
เอาเหรอ โอเคโอเคโอเค
แล้ว เราก็รีบไปทำงานกันเลย
โอเคโอเคโอเค
ไปรีบไปพี่เวลา
ไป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 
ไปไปไป
ไปอุ้ย
โอ้ยหยิดเก้ไป
ชี้ชี้ชี้เฮ้ยสวัสดีครับ
อุ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ออะไร
ชื่ออะไรครับเราพวกเรา
ชื่อ
มาซื้ออะไรครับ
ชื่อ
เราไว้เราไว้
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เราไว้
เราไว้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 เรา
ครับเนี่ย
เราไว้เราไว้เราไว้
ไว้เราไว้ เราไว้เราไว้
เราไว้
ก็ที่ให้หนูหายใจก่อน
ผมขอก่อนผมเล็กผมขอก่อน
ชื่ออะไรครับ
อ่า ฟังพร้อมกันนะคะ
ครับ
ครับ
คาราเมลค่ะ
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น่ากินจังเลย
เอ้ยน่าจะหวานนะครับเนี่ย
คาราเมลมันสีหวานติดลิ้นมา
อ่
แต่ตอนนี้
เนา
า
อันตรายนะ
ะ
เฮ้ย
ครับ
ไป
ไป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 
เดี๋ยวนะต้องมัวที่ไหนเพี้ยน
นั่นที่ล่ะอยู่ใส่นอกบ้านนี่
เออ
ไปทำงานอะไรกันน่ะ
จะไปฆ่างัวครับ
ว้าไม่ได้ซื้อมีดเนาะคนละ
อ๋อฆ่างัวที่ไหนครับ
ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ไปซื้อมีด
ข้าวัวอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ก่อนหน้านี้น้องไปทำ
ทางไหนวะเพื่อน
ตัว C ป่ะตัว
เหมือง
C ตัว C ใน
แล้วเพื่อนที่ทำเหมืองของ
GPS อะ
อ่ะ
เพื่อนอีกทีนึงเขาบอกว่าไปทำปูนด้วยได้หรือเปล่า
ตัว C ใน GPS ป่ะ
หรอ
แม่น
เดี๋ยวจะขอไปฆ่าวัวกันก่อน
อ่า
จักเร็ว
เอาโหลดเอาโหลดเอาโหลด
ตัวไหนนะ
จ้า
สงสัยว่ะ
ตัวสี
ว่า
หืม
มันอยู่ตรงไหนสิ
อ๋ออ๋อพี่หนูไม่รู้หนูไม่รู้
เชียนะ
ตัว C ตัว C ตรง GPS อะไปเลยไปเลย
ตัวซี่เหรอจริงเหรอ
สีเขียวสีเขียว
ทั้งเชิงนะบอก
ใช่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 
โอเค
ใช่ใช่ไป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  เจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่เด้อ ตายตายเจ้าหน้าที่จะจับกูไหมน่ะ อย่าเด้อเจ้าหน้าที่เด้ออย่าเด้อเฮ้ยกูนึกว่ามาจับกูไม่ใช่ดีหว่าโอเคโอเค นึกว่าเจ้าหน้าที่มาจับเรา
อืม
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ้าวเวรแล้ว
อันนี้มันไถนา
เดี๋ยวเราจับดีๆนะ
ต้องทำนี่เลยเหรอผมว่าจริง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคน
ครับ
ไอ้ทางแดงๆเนี่ยอย่าใกล้นะ
โอเคโอเค
อย่านะ เอา อีกผู้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ล่ะ
เอา
อ้าว เดี๋ยวนะ
ทีละคนนะ
เอาหายไปไหน
ฮัลโหล
เออ หายไปไหนหนึ่ง
มึงขับรถไปไหนเด็กแก
อ๋อรู้แล้ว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  ตกเสื้อม่วงตกเสื้อม่วงเสื้อม่วง
โอ้ยเดี๋ยวเอารถเก็บก่อนแป๊บนึง
โอ้ยเนาะ
ไหนอะวัว
ไอ้วัว
ไหนวัวพร้อมที่จะแทงมันแล้วเนี่ย
แทงมันแน่
โอ้ยเหลือโอ้ต้องรอวัว2 นาทีเหรอ
โอ้โห แทงวัวข้างนอกก่อนได้ไหมเนี่ย
วัวพร้อมเข้าแล้ววัวพร้อมเข้าแทงแล้ว
เชือดแล้ว กูจะเชือดคอตัวเองตายแล้ว
นายไปเรียกวัวดิเพื่อน
โอ้ยเราจะเรียกวัวทำไมล่ะวะเราต้องเชื่อดิวะ
แร่ เฮ้ยเนื้อเอไปเลยนะเว้ย
วัวจ๋าไปไหนหมดแล้ว
ทำไมได้แค่ตัวเดียว
ทำไมได้แค่ตัวเดียว
หมดเดียว หมดเดียว
Hey, Tiger. Tiger. Hey, that's a
ตายไปเรียกวัว
ไม่มีใครไปเรียกวัวหน่อยเหรอเรียกวัวหน่อยดิ
ฮะ มันรอ3 นาทีเรียกได้กะ
เอาเหรอ
ใช่มันมีเวลารอ
เอได้กี่อันอะ มัน
เออ
อันนี้พวกคุณไปทำงานอะไรมาบ้างแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้ โอ้อันแรกเลยอ่ะ
อันเนี้ยเหรอครับ
ใช่
<laughs>
ว่าแต่ว่านายมีเนื้อไหม
เนื้อวัวเมื่อกี้เหรอครับ
อ๋อเนื้อโดดแน่
เดือดดูด
<laughs> นะใจเย็น
ไหนอ่ะ
โอ้นู่นสีดำๆนู่น
กลัวอะไรวะเรามีมีดอ่ะ
เออว่าไปดิวะ
เออเอ้ยเดินไปขู่หน่อยดิ
เรามีกันเยอะนะเว้ยกลัวอะไรวะ
เออเดินไปขู่หน่อยดิเดินไปขู่หน่อยดิ
เออ
ไปขู่หน่อยดิไปดิไปดิพ่อไปดิ
เดี๋ยวไงเดี๋ยว
อันนี้คือรอวัวเข้ามา
ใช่ครับผม
ผมบอกแล้วว่าวัวลงปุ๊บมันแรงลง คนหนึ่งได้ขาคนหนึ่งได้หัวแบ่งๆกันไป
รอไปรอวัวรอไป
ตอนนี้เราจะรวยแน่นอน รวยแน่
สภาพเหมือนวัยรุ่นจะตีกัน
มันคุ้มไหมเนี่ยมานั่งรอวัวเนี่ยมันคุ้มไหมเนี่ย
จริงๆแบ่งกันไปทำงานอื่นดีกว่า
อีกไม่ถึง 1 นาที มาแล้ว
เพราะว่าทุกคนมันจะเห็นวัวเหมือนกันไม่ได้มีใครมีวัวของตัวเองนะ
ใช่
อย่าแทงกันเลยครับผมขอร้อง
อ๋อแต่พี่น่ากลัวมากเลยนะ
ประชาธิปไตย คนเราต้องรักกันไว้
เอารักทำไมอะไรต้องรัก ไม่ใช่ผู้หญิงทำไมต้องรักฮะ
ตายตายคุณหยอกหยอก
เฮ้ยไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวเป็นยังไงวะ
เอ้ย
เสื้อขาวเป็นยังไงวะ
เออยังไงวะเสื้อขาวอะยังไง
ใจเย็นนะครับใจเย็น
เสื้อขาวเป็นยังไงวะ
ไงขี่ขาวอ่ะ เจ้าขี่ขาวเพื่อน ไอ้แต่เขาเซ็ตผม
คนไหนแล้วเนี่ย
วัววัว วัว ready วัว ready กดกดกด
เตรียมตัวผมว่ารอบนี้เสร็จผมต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนงาน
แทง แทงแทงเสร็จก่อนกูได้อีกตัวนึงเสร็จก่อนกูได้อีกตัวนึง อึ๊บอึ๊บแทงแทงกูแทงเออ โอ้ยกูไม่ได้ไอ้หัวเขียว โอ้ยอะไรวะโอ้มีคนแย่งมีคนแย่งอะไรครับเนี่ย
มีคนแย่งวัวไม่ได้แล้ว
โอ้มีคนแย่งวัว
ไอ้แหลม
เฮ้ย
คนเยอะเกิน
แล้วมันเอาเนื้อไปขายไหนเนี่ย
วัวได้น่าจะแทงกันตายก่อนเชื่อบอก
เพียเพีย
เดี๋ยว
เพียกันเพียทำเพียทำเพียทำคิวมาดิมาดิเพียทำคิวมาดิ ผมมีแผนว่ะ เขียนในพวกนั้นไหม พอมันแทงบัวปุ๊บเรารอดักแร่นะโอเคไหม
จะเหนื่อยแทงทำไมวะ
เรารอดักแร่
เออเฮ้ยดีว่ะดี
โอเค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 
พวกนักแทงก็แทงไปนักแร่เดี๋ยวแร่ให้
เดี๋ยวดักแร่เลย
โอเคโอเคโอเค
ว่าแต่ว่ามันได้ยินเราป่ะ
เอ้ยเพื่อนแต่ตอนเนี้ย เราเหลืออยู่50 นาทีสุดท้ายนะเพื่อน
ทำไมนายเหลือเยอะจังวะ
เหลือเยอะจังวะ เหลือ42เนี่ย
เอ้าทำไมเราเหลือ38
เฮ้ยเราว่าเดี๋ยวเสร็จรอบเนี้ยเราต้องไปกระจายของก่อนแล้วไปทำงานอื่นป่ะ
เออเห็น เมื่อกี้น้องคาราเมลเขาบอกว่า แนะนำให้ไปจับปูอ่ะจับปูกำลังดี ได้2 ชั่วโมงแล้วนะแกบอก
เหรอ
ใช่
จับปูต้องใช้อะไรปะใช้เอาไอ้ตัวขุดปะ
ใช้กระด้งใช้กระด้งจับปูใส่กระด้ง
ไม่ใช่
อุ้ย
เดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
รีบ
เอาไว้
เป็นไรไหมครับนั้น
สวัสดีครับ ลุงลัง
ลุงลัง
โอ้ย
ไอ้พวกเราก็เตรียมเหมือนกันเหรอรอเลยนะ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 
มันต้องให้รู้กันว่าใครเป็นใครเดี๋ยวว่าทินใครวะเนาะ
เฮ้ย เมียนายรู้ยังแผนเรา
ฮะแผนอะไรสิ
พอมันเชือดเราแน่นะโอเคไหม รอดักแล่มัน
ไอ้ลบแร่ตัวนั้นเลยไอ้แกปะ
โอเคโอเค
โอเค
พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อม
มันต้องมีวิธีลัดดิวะ
ว่าแต่คุณลุงครับคุณลุงรู้ไหมว่าจับปูตรงไหนครับคุณลุง
เตะดิวะ
ฮึบ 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูจะรอทำไมล่ะกูแทงเองเลย แทงดิแทงดิ เออ
แทงดิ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 
แทงดิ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 
เล่แล้วเล่แล้วเนี่ยเล่แล้วเนี่ย เรียบร้อย
Oh my god.
เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพ เฮ้ยว่าแต่มันเอาไปขายไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวดีบอกเลยว่าเจ็ดเท่า
มันเอาไปขายไหนเนี่ย
นั่นสิลุงลังครับลุงลัง
ลุงลัง
ลุงลังครับรอบลูก ขายไหนครับเนี่ย
ใช่อะไร
ขายเนื้อดูดเนี่ย
เนื้อ
2 3
ใช่เนื้อ
ครับ
ไปขายอยู่ตรงตลาด เปิดแผนที่ดูนะ
2
โอเคครับ
เห็นอยู่ตรงเท้าอะเห็นไหม ที่เป็นรูป
รูป
เป็นรูปหน้าสัตว์อะ
เป็นรูปหน้าสัตว์ตรงเท้า
เห็นไหม รูปหน้าหมูหน้าวัว
ไปเดี๋ยวชั่วโมง
เดี๋ยว
ไหนวะทำไมผมมองไม่เห็นวะ
ตรงเท้า
อ๋อรูปหน้าสัตว์แดงๆน่ะบ่
ใช้แล้วนั่งเอาไปทำเข็มขัดได้นะ
โอ้นี่ไง
นั่งเอาไปทำเข็มขัด
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อทำเข็มขัดได้เหรอเอามาใส่ยังไงวะน่ะเอามาใส่
เป็นจังซี่
เอาไปขาย
อ่ะหนังเอาไปทำตรงกุชชี่น่ะบ่ลุง
ใช้จ้ะ
อ๋อโอเค
กุชชี่เบล
โกเช่โกเช่โกเช่
กุชชี่เบลกุชชี่เบลไป
ไปไม่ไหวแล้วไปขายก่อน เฮ้ยมันไม่มีคนแล้วเราไม่รอแทงอีกสักรอบเหรอวะ
เออว่ะ สลับมันไม่มีคนแล้วไม่มีคน
อีกนาทีเดียวอีกนาทีเดียวได้แทงอีกได้แทงอีก พร้อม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 
พวกเรามุ่งทีมเนี่ยเราต้อง
พร้อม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 
กลัวชิบหายเลย
ไปไปพร้อมพร้อมแทงพร้อมแทงยังไงวะเรายังไงวะ
ดีนะอย่างพวกภาษาคงถ้าเรามอแทงยับเลยเนี่ย
แทงเลยไหมแทงเลยไหม
เอาเลยไหม
แทงเลยไหม
เอาเลยไหมเสื้อขาวเนี่ยฮะเอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยไหม
โอ้แฟชั่น
เสื้อขาวเนี่ย
แฟชั่นนักโทษไป
ไอ้พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อนี่
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่จำได้
หมดเลยผมจำหมด
จำกระนาทำบ่ไว้ลูกเดี๋ยวนี้
ไหนละวัว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว
ไหนอ่ะ มีคนไปกดยัง
เรียกวัวออกมาแล้วนะ
รอ เวลา รอบนี้แหละ
วัว มอ แทง
หนังเนียนหนังเนียนหนังเนียน
แล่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 
มา เฮ้ยมากันดิหัวสูง
จอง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  จอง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  จอง จองจอง จองจองจอง เอ้ยได้เว้ยจองจองจอง
โอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อซินค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ฟิน
ซิน
ซิน
ซอโซ่เหรอครับ
ใช่
เฮ้ย
ดีนะครับชื่อซิน
ใจเย็นค่ะมากับผัวค่ะพี่
โอ้ย
เฮ้ยแทงเลยไหมแทงเลยไหม
แพ้แล้ว
แขนเหรอ
แพ้แล้วครับ
อยากใช้ท่านี้ใช่ไหมได้
แทงเลยไหมแทงเลยไหม
ปล่อยมันปล่อยมือยังไงครับ
ผักดิผัก
ผักดิผัก
ผักผักเขาออกไปสิ
เออ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
มีใคร
แป๊บ
จะลองจับแขนอีกไหม
แป๊บ
ผมจะได้ลองให้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเขามีผัวแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เราหาเมียสักคนได้ไหม
มีไก่ตั้งอยู่นี่
ลุง
ได้ว่าไง
ของชินเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมดู
ไปขายเถอะเราทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับที่ได้รับรวมเมื่อสักครู่
ชิน95พี่
ขาดยากัน
ได้มันนี้
สาม
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
จับมือ โอเคขอโทษนะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
เขาเรียกว่าจับมือแบบเป็นเสี่ยวกันครับ
แต่คนนั้นที่เปิด
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปแล้วไม่รอแล้วไปก่อน ตรงนี้ที่ขายเนื้อเมื่อกี้
ขายได้ดีไหม
โอ้ยได้มา10 นาที10 กว่านาที
พอถ้าตะกี้ได้มาโอ้โหได้มา30ไม่ถึง30 20 นาที
ที่หายแล้ว
ไปต้องไปซื้อดิป่ะซื้ออุปกรณ์เพิ่มป่ะไปขุดหาหอยหาปูป่ะ โอเคเดี๋ยวให้เปียขายก่อนเปีย มาขายเปีย
มีหนังอยู่2 อันเนอะ
ไปทำบอกว่าทำเข็มขัดเอาไปขายได้ทำอะไรเข็มขัด
ไปข้างหน้าเสื้อเขียวเสื้อเขียว ไอเสื้อม่วงเสื้อม่วง
โอเคเดี๋ยวจะไปทำที่เสื้อม่วงรอนะ
โอ้จะตายโอ้ทำงานอย่างนานขายได้แบบกระจึงหนึ่งฮัลโหล มันทำตรงไหนวะ ทำข้างบน โอ้โห งอกต้องมีหนังสัตว์5 อัน ต้องมีหนังสัตว์5 อัน ไป
ไปทำงานอื่น
ตายกูตายแน่กู น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
ไปทำปูป่ะ
เจอกันแมคโครเจอกันแมคโคร ถอยไปรีบ ตายนี่จบ เออ พั่วเล็ก เนี่ยต้องมีพั่วเล็กนี่แหละโอ้โห120ซื้อยังวะ โอเคยัง120วิ